กรองเชื้อเพลิงนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นกรองของรถเบนซินนะครับหรือกรองของรถดีเซลลักษณะก็คงจะใกล้เคียงกันคือมีประโยชน์สำหรับกรองเชื้อเพลิงนะครับก็คือ กรองเชื้อเพลิงที่จะส่งเข้ามาที่ตัวเครื่องยนต์เนี่ยให้สะอาดยืดอายุการใช้งานทำให้เครื่องยนต์เดินสะดวกแล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงด้วยถ้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์แล้วก็ไม่ตัน ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับท่านผู้ชมตามผมมาดูนะครับอย่างถังน้ำมันเนี่ยในปัจจุบันนะครับของรถทั่วๆไปจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สมัยก่อนเราใช้ปั๊ม AC ใช้ปั๊มติ๊กใช่ไหมครับแล้วก็ใช้กรอง ลักษณะแบบนี้นะครับ1ตัวเป็นกรองละเอียดก็คือมีกรองตัวเดียวตัวนี้ตัวเดียวนะครับแล้วมาปัจจุบันนะครับเราก็วิวัฒนาการมานะครับก็คือกรองจะมี2ตัว เป็นกรองหยาบกรองละเอียดนะครับ กรองหยาบก็คืออย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับที่ผมยกออกมาจากถังน้ำมันที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นกรองหยาบ นะครับแล้วก็จะมีตัว ปั๊มมีหน้าที่ดูดน้ำมันส่งไปให้เครื่องยนต์นะครับน้ำมันเนี่ยก่อนที่จะเข้าปั๊มดูดส่งไปให้เครื่องยนต์เนี่ยก็จะผ่านกรองหยาบนี้ก่อนแล้วก็ส่งออกไปที่ ตัวเครื่องยนต์ในก่อนที่จะเข้าเครื่องยนต์ก็จะมีกรองละเอียดอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ลักษณะก็คงจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นกรองละเอียดอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ถึงจะส่งเข้าเครื่องยนต์ ท่านผู้ชมครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะก็ลักษณะปั๊มก็จะเป็นอย่างนี้ในปัจจุบัน นะครับก็มีปั๊มแยกนะครับในช่วงจังหวะที่ น้ำมันขาดตอนนะครับก็คง เป็นตัวแยกน้ำมันจากถังเนี่ยขึ้นมาที่ตัวเครื่องยนต์นะครับให้เครื่องยนต์เนี่ยดูดขึ้นมาเลี้ยงตัวเครื่องยนต์เองนะครับแล้วข้างล่างก็จะเป็นกรองดักน้ำก็ทำหน้าที่รวมกันอยู่ในกระเป๋อเดียวกันสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลครับผม